มันมีปัจจัยอะไรบ้าง
ก็แบบเป็นการซ้อมด้วยครับ ซ้อมดีกว่าไฟต์ก่อนด้วยเยอะเลย
วันนี้ก็ถือว่าป้องกันแชมป์นะครับไว้ได้เป็นครั้งแรกนะครับ คือครั้งต่อมาเนี่ยนะครับ ก็เชื่อว่า คนหลายคนก็รอดูนะครับ การที่เฮอร์คิวลิสเนี่ยจะได้รีแมตช์กับฤทธิ์เทวดาแชมป์ RWS นะครับ ตรงนี้เฮอร์คิวลิสมีความเห็นว่ายังไงบ้าง
ก็ว่าถ้าแบบถึงเวลานั้นจริงๆก็ ยิ่งหลายคนมองแล้วว่าผมยังเป็นรองพี่เขาอยู่ครับแต่ เมื่อถึงเวลาแบบหนีไม่ได้ก็ พร้อมป้องกันพี่ครับ
พิกัดเท่าไหร่ที่คิดว่าชกดีที่สุด
ก็เนี่ยพี่กันนี้ครับ
พิกัดแชมป์นี่เลยนะ
ใช่
การชนะเออร์เดมวันนี้เนี่ยมันมีผลต่อจิตใจยังไงเราบ้าง
ก็ คลายความกดดันไปเยอะเลยครับเพราะว่า แบบ ลบคำสบประมาทแล้วก็คำดูถูกของแฟนมวยได้เยอะด้วย
มันทำให้เรามั่นใจขึ้นไหมว่ารุ่น 147 รุ่น 147 ปอนด์เนี่ยใครก็ได้
ผมก็ยังครับเพราะว่าต้องไปที่ ละขั้นที่ลำดับเหมือนเดิม
ตอนนี้วางเป้าหมายยังไงต่อไปครับ
ก็ เนี่ยพยายาม ขยันซ้อมแล้วก็พัฒนาตัวเองให้เอาไว้แบบไปทีละไฟต์ทีละไฟต์
อาชีพเท่าไหร่ไฟนี้เสียไกล
พยายาม สุดกายให้ฉีด 20,000 ครับที
พี่วุฒิอาชีพเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ
ยังมีอีกอยู่แล้ว
อ๋อมีอยู่แล้ว อ่ะพี่วุฒิเข้าไปใกล้หน่อยสัมภาษณ์พี่วุฒิหน่อย สัมภาษณ์ไม่ต้องกับน้องเลยสัมภาษณ์พี่วุฒิ
มีอะไรอยากจะบอกแฟนมวยไหม ที่เขาเอางี้แฟนมวยกลุ่มแรกก่อนที่เขา ไฟแรกเนี่ยเขาต่อว่าเราหนักเหลือเกิน มีอะไรอยากจะบอกเขาบ้าง
ก็ ไม่ครับก็เขาก็ดูตามสายตาของเขาครับเพราะว่า เราก็ว่าแล้วว่ากรรมการก็ตัดสินอยู่แล้วก็
ถอยมาไปใช่ไหมวันแรก
ใช่ครับแต่เราก็ถอยเยอะจริงครับไฟต์ก่อนครับก็ไม่เป็นไรครับก็เนี่ยครับไฟต์นี้ก็เอาชัยชนะแบบ
แต่ต่อไปนี้ก็
น่าจะ ในการสายตาเป็นมวยนะครับ
เหมือน